สำหรับคนที่ชอบทานราดหน้าหมี่กรอบ แล้วก็ชอบทานหมูกรอบด้วย แล้วก็นี่เห็นไหมคะ หมูหมักนุ่มๆของราดหน้าด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเมนูยอดฮิตที่ลูกค้าแม่เลี้ยง กุ้งชอบสั่งนะคะ จัดเต็มคาราเบลเลยแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นมาทำหมี่กรอบราดหน้ากันก่อนนี่เห็นไหมแยกเป็นก้อนๆนะคะ ถุงหนึ่งจะได้สิบก้อนนะคะ แล้วเราก็ตั้งน้ำน้ำมันนะคะ ไม่ต้องร้อนจัดมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวมือใหม่จะทำไม่ทันนะคะ เนี่ยแล้วก็หมุนไปหมุนมานี่เห็นไหมคะ เราก็สามารถทำเก็บใส่ห่อแบบนี้ไว้ได้ทานไว้ในนานมากเลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อใครเลยนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ หลายๆท่านก็สั่งแป้งราดหน้าฮ่องกงของแม่เลี้ยงไป เอ๊ะมันใช้ยังไงเนี่ยแม่เลี้ยงนะคะเอาวันนี้แม่เลี้ยงกุ้งจะมาสอนนะคะ ให้ทุกคนทำตามเลย เอาน้ำมานิดหน่อยก็พอนะคะตักแป้งราดหน้าฮ่องกงของแม่เลี้ยงลงไปเลยนะคะ เนี่ยเอาเอาแบบวิธีแบบง่ายๆเลยนะคะ แบบทานในบ้านแบบบ้านๆสบายๆแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องไปทำตามสูตรโอ้โหอันไหนใส่ แบบนั้นแบบนี้นะคะ ใส่ทำแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเราทำราดหน้าทานเองที่บ้านแบบนี้ทำในร้านก็ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งอ่าเห็นไหมคะ ตั้งกระเทียมก่อน อ่าแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปแบบนี้การผัดราดหน้าแบบแค่ชามเดียว หรือว่าสองชาม โอเคนะคะ นี่เติมน้ำลงไปเลย นะคะเนี่ยทุกคนทำตามแบบใส่หมูหมักราดหน้าของแม่เลี้ยงไปนะคะ สูตรหมักหมูราดหน้าก็ลงไว้ให้ในคลิปในช่องแล้วนะคะ ทุกคนกดเข้าไปดูที่โปรไฟล์แม่เลี้ยงสองครั้ง เอาน้ำให้มันเดือดๆเลยนะคะ แล้วก็เทค่อยๆเทนะคะ เวลาเทแป้งราดหน้านะคะ ค่อยๆเท อย่าเทพรวดเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ว่าแป้งอะไรก็ช่างมันจะไปเกาะกันนะ เป็นตังเมเลยนะคะ นี่ทำน้ำให้เดือดๆเราทำราดหน้าแบบขุ่นๆใช่ไหมคะ ปกติถ้าค่อยๆเทลงไปแล้วน้ำเดือดๆแบบนี้นะคะ มันจะ มันจะไม่ขุ่นค่ะ เสร็จแล้วเราได้นะคะ ผักก็ลวกไว้นะคะ มีกรอบก็ทอดแล้วสูตรหมูกรอบแม่เลี้ยงกุ้งก็ลงไว้ในช่องแล้วนะคะ นี่น่าทานไหมทุกคนนะคะ นี่แป้งราดหน้าฮ่องกงของแม่เลี้ยงก็จัดส่งทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่ากลางค่ำกลางคืนนะก็แพ็คส่งนะ ตอนเช้าก็